สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน 200 บาทที่เข้ามาล่าสุดนะครับกดไปไม่เกิน 2 นาทีนะเงินเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับยอดนี้ก็เข้ามาจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับถอนเงินไม่เกิน 2 นาทีนะครับผมเงินเข้า True Money Wallet แน่นอนนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมสำหรับใครที่อยากมีเงินฟรีเข้า True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับผมตอนนี้นะครับผมมียอดเงินในส่วนของ True Money Wallet นะครับจำนวน 1,113.04 สตางค์นะครับยอดด้านบนซ้ายมือเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวแอปกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินวันนี้นะครับผมมีชื่อว่าแอป GO DAILY นะครับผมเป็นแอปหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับแอปนี้สมัครฟรีนะครับผมไม่มีค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะครับจะกดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะหรือว่าจะกดในส่วนของ Google Play Store นะครับค้นหาคำว่า GO DAILY ตามชื่อด้านซ้ายมือนะครับสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสแกนเพื่อที่จะดูนะครับว่าขั้นตอนการสมัครเนี่ยต้องทำตรงไหนอย่างไรเนาะสแกนเข้าไปดูได้เลยนะครับผมได้แนบไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะเป็นการดาวน์โหลดหรือว่าขั้นตอนการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับก็ให้เรากดไปที่เมนูที่4นะครับก็คืออันนี้นะครับผมกดเข้าไปนะจากนั้นเนี่ยให้เราดูด้านบนตรงนี้นะครับว่าเราเนี่ยมีคะแนนหรือว่ามียอดเงินเท่าไหร่เนาะเขาจะคำนวณจากคะแนนที่เรามีอยู่ให้เราดูว่ายอดเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะมีกี่บาทมีกี่คะแนนนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับหลักฐานการถอนเงินนะครับผมก็แนบไปให้ทางด้านขวามือนะครับเป็นการถอนเงินที่ผมเคยถอนจากแอปนี้มานะครับก็ประมาณ 4,800 กว่าบาทละนะครับจากการถอนเงินของแอปนี้เนาะโอเคนะครับให้เรานะครับผมกดไปตรงนี้นะครับผมนี่ครับกดเข้าไปเลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10 บาทนะสำหรับการถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมี3ช่องทางให้เราเลือกนะครับ1เป็น True Money Wallet นะครับ2เป็น Mobile Top Up ในการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับ3เป็นในส่วนของการถอนเหรียญ USDT นะครับเข้าในส่วนของกระเป๋า Binance นะครับถ้าเราอยากรับเป็นเหรียญคริปโต USDT แล้วก็ถอนเข้าไปที่ Binance ได้เลยนะครับตรงนี้ผมยังไม่เคยถอนเนาะผมก็เลยมาแนะนำในส่วนของ True Money Wallet ก่อนเพราะว่าผมเคยถอนของ True Money Wallet นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะมียอดเงินที่เราสามารถถอนได้อยู่ที่10 บาท200 บาท500 บาท และก็ 1,000 บาทนะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนยอดไหนนะครับเราก็ดูคะแนนที่เรามีอยู่นะครับว่าเรามีคะแนนเพียงพอหรือยังนะครับเราก็เลือกเลยเนาะผมก็จะถอนไปที่200 บาทแล้วกันเนาะเพราะว่ารายการ300เนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วก็100ก็ไม่มีนะครับผมก็เลยอยากจะถอนแค่200แล้วกันนะครับในการถอนเราก็เลือกไปที่200นะครับพอเราเลือกแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าเบอร์มือถือนะครับก็คือให้เรานะครับใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปเนาะเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับเราก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินจำนวน200 บาทจากนั้นเนี่ยเราก็กดยืนยันการแลกรับได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดแลกเงินรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรางวัลนะครับจะถูกจัดส่งภายในระยะเวลา 3-7 วันทำการนะครับผมตรงนี้ตามที่เขาได้แจ้งเลยเนาะจากที่ผมเคยแลกมาเนี่ยก็กดแลกไม่ถึง 1 นาทีนะเงินก็น่าจะเข้านะครับเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเงินเนี่ยจะเข้าทันทีหรือเปล่านะครับผมกดยืนยันไปนะครับเราสามารถกดดูในส่วนของประวัติการรับเงินตรงด้านบนตรงนี้ได้เนาะจะมีคำว่าประวัติการแลกรับของเรานะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับผมสำหรับยอดเงินที่เราทำการถอนไปนะครับจำนวน200 บาทนะครับผมในวันที่ 28 เดือน 5 2022 นะครับเวลา 18:26 นาทีนะครับรายการที่ถอนก็200 บาทเข้าที่ True Money Wallet นะครับครั้งล่าสุดที่ผมถอนเนี่ยก็จำนวนเงินนะครับ500 บาทนะครับถอนในวันที่ 6 เดือน 5 นะครับ 2022 ตอนเวลา 4 ทุ่มนะครับ36 นาทีก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน500 บาทเนาะก็ถอนมาหลายครั้งอยู่นะครับในส่วนของแอปนี้นะฮะก็ยังได้เงินอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าครั้งนี้เนี่ยเงินจะเข้าตอนไหนนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการถอนเงินไปนะครับน่าจะไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำเนาะตรงนี้ก็ได้รับเงินนะครับจำนวน200 บาทนะครับผ่าน True Money Wallet เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมตรงนี้นะครับดู ตรงนี้นะครับเติมเงินนะครับของ True Money Wallet ที่แจ้งเข้าไปนะครับแล้วก็การถอนเงินของคุณมาถึงแล้วนะขอแสดงความยินดีที่คุณถอนเงิน200 บาทสำเร็จคลิกเพื่อดูรายละเอียดนะครับ GO Daily แจ้งเตือนเหมือนกันนะครับว่ายังจ่ายเงินอยู่นะครับผมแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ True Money Wallet เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของบัญชี True Money Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรามากดตรงรายการนะครับมาดูยอดเงินนะครับว่าเข้าหรือเปล่านะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวน200 บาทที่เข้ามาล่าสุดนะครับกดไปไม่เกิน2นาทีนะเงินเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับยอดนี้ก็เข้ามาจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับถอนเงินไม่เกิน2นาทีนะครับผมเงินเข้า True Money Wallet แน่นอนนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเรามาดูที่ยอดรวมนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมยอดรวมก็เป็น 1,313 บาทนะครับจากเดิมนะครับ 1,113 บาทนะครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดสมัครใช้งานดูได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงสำหรับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครเนี่ยก็สแกน QR code ได้เลยนะครับผมแนบไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ